วัดศรีประดม พลาราม เลยจะยาวแล้วก่อนจะถึงท่าชนะ แค่นี้ก็อยู่ระหว่างไชยาท่าชนะ ถนนเพชรเกษมครับ เกาะมุก บ้านทุ่งนางเผาเข้าได้หมดตามนี้ อันนี้ขาเข้ากรุงเทพนะครับขาเข้ากรุงเทพ ปิด บอกไปบอกให้เบรก
เห็นจกจะจก
ไม่ยอมเบรก วัน รถเบียดเราได้เพราะเราไม่เราไม่จี้ตูดขับรถไม่จี้ตูด เพราะมันเสี่ยง เสี่ยงชนท้าย อาหารใต้ร้อยกิโลเออร้อยเมตร เขาไม่เอา
ไม่ต้องกิน
กินก่อน
กินไปที่มันมีในนี้ไหม
ท่าชนะครับท่าชนะ แต่รอบๆกรุงเทพจนเละกว่านี้ จี้ตูดนั่นแหละ จนจราจรต้องเอามาออกกฎเขียน ห้ามขับรถจี้ตูดมือไม่ก่อนระวังจน ท้ายเหมือนว่าอันนั้น ให้แกไปก่อนแกมาจากกรุงเทพ เร่ง เขาไม่ไปจี้ตูดเขาไงกลัวเอาไม่ทัน กันไว้ก่อนพลาดทำอะไรไม่ได้ เขาเลยบอกว่าห้ามขับรถประมาทแบบประมาทเพราะอะไร พวกป้ายแดงออกรถใหม่ๆไม่เคยรู้จังหวะรถนะ เขาเคยขับมาแล้วแต่ว่าออกรถใหม่ๆรถป้ายแดงมันแรง เนี่ยกันนั่นปาดไปปาดมา เมื่อก่อนพอกลับไปถึงที่ตบหน้าตัวเองเปี้ย บอกว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้ มันขี่ดีอะรถป้ายแดงรถมันแรง รถเครื่องยนต์มันยัง ระวังมันเดี๋ยวปาดขวาเดี๋ยวให้มันมาทิ้งกว้างๆมันได้กลับปาดกลับมา กิโลเมตรที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ ถนนหมายเลขสี่หนึ่ง สี่หนึ่งถนนหมายเลขสี่หนึ่งถนนเพชรเกษม อยู่ กิโลเมตรที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ข้างหน้าสี่แยก เป็นแยกอ่าท่าท่าชนะเลี้ยวซ้ายก็ไป อ่า ท่าชนะ เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะท่าชนะนะ แต่ว่าแยกนั้นเป็นมีตลาดอยู่ซ้ายมือ นี่ป้ายนี้บอกนี่ดูป้ายนี้อ่าผมถ่ายรูปป้ายดูอ่ารถสิบล้อบังป้ายนิดนึงนะครับก็บอกว่าหกสิบแปดกิโลเมตรเกาะพิทักษ์นะครับตรงไป แล้วก็แปดสิบหก ล่องแพพะโต๊ะ อ่า แล้วก็ตรงไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรนะศาลกรมหลวงชุมพรศาลกรมหลวงชุมพรเขาอยู่ที่อ่า ถ้าร้อยร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยเขาอยู่ที่แถวไอ้ ชุมพรนะครับ จริงๆนี่ที่หลังสวนก็มีนะศาล ศาล ของเสด็จเตี่ย ก็อีกไม่กี่โลเขาก็จะถึงชุมพรเออจะถึงหลังสวนแล้วอ่ะมันคงไม่ใช่ร้อยสามสี่อ่ะถ้าร้อยสามสี่ก็นู่นจะเสียอีกที่หนึ่งก็คือชุมพรนั่นแหละ นี่ฮะเลี้ยวขวาท่าชนะเลี้ยวซ้ายก็คือทุ่งพลับนะครับนั่นรูป้ายครับ นั่นแหละครับป้ายเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู นี่ อ่ะตอนนี้ติดไฟแดงนะติดไฟแดง ไฟแดงเคลื่อนตัวน้อยแล้วก็ติด นี่ฮะดูป้ายป้ายบอก โอเค